เฮ้ย นี่นี่มันแบทแมนนี่หว่า
ข้าไม่ใช่แบทแมน ข้าคือแบดบอย เฮ้ย แต่นี่มันพ่อข้านี่หว่า
ฮะ อะไรคุณแบทแมน เฮ้ย แบทบอย พ่อพ่ออะไรนะ เฮ้ย อย่าบอกนะ ไอ้นี่มัน ไอ้ไก่
ป้าปะเอ้ย คุณพูดเรื่องอะไรของคุณนะ ผมไม่ใช่ไอ้ไก่ลูกคุณหรอกนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่โยงลูกคุณหรอกนะ
ฮะป้าป๋ากันเหรอคำพูดคุณคุณนะ แบทบอย
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าผมติดอ่างนะ
อ๋อ งั้นเหรอผมไปก่อนแล้วนะ ซัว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 เฮ้ย เดี๋ยวก่อนแบทบอย ฉันมีอะไรจะถามนะ
มีอะไรเหรอ
คุณเห็นโย่งลูกผมเปล่า เขาหายไปไหนไม่รู้สามวันแล้ว หาตั้งนานยังไม่เจอเลย
โอ้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ชี้ไม่ชี้ไม่รู้เลยไม่รู้ ไม่รู้เลย
เอ๊ะ ทำไมคุณพูดติดอ่างจังเลย งั้นผมไปแล้วนะ บ๊ายบาย คุณแบทแมน เอ้ย แบทบอย ซัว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 
เกือบความแตกไปแล้วไหมล่ะ ดีนะ เราเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆฮ่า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  ว้าฮ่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 า แมลงวันติดคอ